ก็กราบสวัสดีครับ ผมตอนนี้อยู่ผมเต้แค่นี้กันเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ได้งานติดตั้งแทงน้ำกันนะครับผม โดยหน้างานก็เรามาสำรวจกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าจะใช้แท้งขนาดเท่าไหร่ยังไงนะครับ โดยแท้งที่เห็นในคลิปนะครับผมก็เป็นขนาด 1,500 ลิตรนะครับผมก็จะไม่หนักมากนะครับผมไม่รับน้ำหนักโหลดลงพื้นเยอะนะครับ โดยการติดตั้งแทงน้ำแบบผสานกันเนี่ยครับผมเชื่อมน้ำออกด้วยกันเนี่ยก็จะมีจุดที่คอยระวังหน่อยนะครับ เวลาระดับน้ำล้นเนาะ ให้มันเสมอกันนะครับ ในอย่างแท้งตัวสูงสุดเนี่ยเราก็ตั้งลูกลอยให้ต่ำหน่อย แล้วระดับน้ำก็จะเท่ากันนะครับ ถ้าสูงกว่าเนี่ยจะมีประเด็นเลยนะครับ ก็ต้องระวังตัวนี้กันด้วยนะครับผมสำหรับช่าง หรือใครที่ติดตั้งนะครับ ตอนนี้เราก็เซตตำแหน่งน้ำดีน้ำออกทิ้งเสร็จเรียบร้อยนะครับผม ที่ช่างกำลังทำอยู่ก็เป็นการขัดกระดาษทรายของท่อนะครับ อันนี้สำคัญมากจริงๆนะครับผม จะทำให้ ตัวกาวยึดแน่นขึ้นนะครับผม การประสานของท่อเนี่ยแน่นขึ้นนะครับ แน่นมากๆเลยครับ ไม่หลุด กำลังลงงานเสร็จ โอ้โห ฝนมาตกอีก เจอทั้งปัญหานู่นนี่นั่นของขาดลูกลอยขาดอะไรเงี้ยครับ ก็เป็นปัญหาหน้างานที่ต้องแก้กันไปนะครับ ต่อจากนี้ก็เชิญรับชมฟุตเทจไปเรื่อยๆจนจบคลิปแล้วนะครับ
วัดบ่มี
ว่าแล้วบ่
บ่ได้เลย
วัดได้
ว่าบ่เป็น อืม
มีน้ำลงมาเด็ด
มันเป็นไงอยู่ เอ้ยเอามา ใช่แต่เก่าใช่ปะ เก่าตัวไหนมาใช่ปะ
กาวก็อยู่นี่ดิ ไม่เห็นบ่ อัดกัน กาวมันมั่วๆวะ เอาปองใดใส่
อ่ามันเองเนาะ
ดีมั่วๆ
ตัวนี้มันสูตรไหนเนาะ
ไหน
ตัวนี้มันใส่สามทางสูตรไปไหนก็ ใช่พร้อมกันเลยบ่เลย
บัวแล้ว อันนี้ก่อนน้ำมันมาเนี่ย
อืม
ยังบ่ เดี๋ยว อันนี้ออกแล้วมั้ง เดี๋ยวยกยังสิ ตัดนี้ออกหน่อยนะครับ ประมาณ เส้นนี้
พ่อไม่ดีหมด
คุ้มเลย เดี๋ยว จะ
เออก็ยังยกเลย ไปห้าก่อน โอ้คือเก่า ถ้าตัวนี้นะ เอานะ
เดี๋ยว
ตรงอยู่บ่ล่ะ อุ้ยบ่ตก ต้องถูกเลย
นี่ครับ
ไอ้นี่บ่ นี่นะเกินเซ็ต นี่เอา
คัด
คือเบี้ยววะ
เอาเบี้ยวมันก็เบี้ยวเลย
น้ำยังคือบนหยุดไหลอยู่
น้ำมาจะพุ่นดิ กลับมาจะพุ่นดิ
มันจะอยู่เลย
อยู่
อ๋อได้ ตัวนี้ให้เดิน
ขนาด กูเฮ็ด น้ำเม่นใหญ่มันไหลพุ่งท่วมหัวยังตีนเหยียบไว้ก็ยังอยู่เว้ย
แต่ละกัน
น้ำซ้ำนี่มันบ่อยู่โอ้ เอา
ก็ขับ
เอา
ตั้งแต่ใส่เลยบ่ใส่เนาะ
ใส่แล้ว นี่อีกว่ามัน
นี่เลยปัญหามันเปิดได้ตัวนี้
ตัวนี้เดี๋ยว ตัวนี้ตรง พอดี เอาไว้
น้อง
นี่ อะไร14ตัดมา14
โคตรเจ็บแขวเลยมัน โอ้จริงๆคนเดียวตัว โอ้อีลี
ตัวนี้ใส่ก่อนเลย
นี่จะใส่ที่ล้างครับ
ตัดนี่เลย
นี่ใส่เยอะ
ตัดนี่ใส่ น้ำได้มัน
หึ
น้ำใส
เออ
ใสแม่มันกันนะ
ตามใจใจจริง
ใจบ่จริงจริง โอ้โห น้ำมัน ยังแย่น้ำออก
โอ้หาน้ำเพื่อไรปันหนึ่งยังบ่ไหน เอาอยู่บ่เออ
เสร็จเล็กน้อย เป็นพิธี
ชุดจัดเลย โอ้เจ็บแขว ทรมานที่หมายปวดฟัน
งานตรงไหนอ่ะ
พี่สั่งกางเกงนี่สองตัวอันเล็กๆวันแรกบัวชัวก็มีแบบอะไรก็เรียกอะไรอะ อะไรเล็กๆอ่ะ โอ้
สำหรับเด็กอย่างเงี้ย
เออได้ได้อะไรเด็กเลย
เสียตังค์ไปต้อง
ตัวละ75 บาทเนาะ
4,000 5,000
สองตัวใช่ไหม
โอ้โห
อะไรฮะผลอะไร
ไก่มันมีขนเต็มเลย
ผลบัวนะ
ขนเล็กๆอะขนเผือก
โอนไปหายเราที่หลังก็ได้ เป็นงูงานเลยนะ เรื่องอย่างมันงูงาน เดี๋ยวมันก็นอนเดี๋ยวมันก็เย็น
เดี๋ยวผมไปมืออื่นนะไม่รู้ ผมมาอยู่มันได้ขนาดนี้บ่
โอ้โห โอ้โห
ผิดด้านเปล่า
หมุนมึง
ผิดด้านปามึงผิดด้าน อันไหนโยงง่ายกว่า เออ
ไปแบกเขาขึ้นเล่าผมดู
เกี่ยวเขาเลย อยากเกี่ยวเขาแล้วเนาะ พอยามเกี่ยวเขาก็ลงมา
งามกี่ขั้นก็บ่ไป
ไปอยู่ดอกมันรถเกี่ยวเนาะมันอย่างเงี้ย ว่าจะมีเงินให้เขา เขาส่งกันเถอะอัน
น้ำตัวนี้มาแห้ง ไปดึงกันพวกนั้นนั่น เดี๋ยวกันเด้อกูบอกกัน
เลือดโอ้หามเลย ไหนบ่
เดี๋ยวกันที่ละ
หัว
ใจเย็นๆที่ละ
เอาไอ้ลืมเนาะ
อย่าเพิ่งออกอย่าเพิ่งออก อย่าเพิ่งออกอย่าเพิ่งออกเอ้ยเอ้ย อย่าเพิ่งออกอย่าเพิ่งออก เอาดึง
เอา
เอาดัน
เอา
เอ้ยดันไว้ดันไว้ก่อน
เอา
ว้า ปล่อยรถ
โอ้ย
พอแล้ว
โอ้แล้วตัวนี้แล้วโอ้ ตัวสิเปิด